มาว่าหลังจากดำเนินงานมาเนี่ยนะคะทั้งโครงการในเฟสหนึ่งและเฟสสองเนี่ยมีความก้าวหน้าคืบหน้าอะไรบ้างนะคะแล้วก็ยังจะมีส่วนหนึ่งที่เราจะมีการจำหน่ายสินค้าซึ่งจะเป็นวันพรุ่งนี้ ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลแอร์พอร์ตอนุญาตให้ใช้พื้นที่นะคะเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมทางสังคมของเขานะคะหรือที่เรียกว่าเป็น ซี เอส อาร์ นี่แหละนะคะ
อันนี้ในบทบาทของของการของของในโครงการนี้ค่ะจริงๆแล้ว True กับ อี แท็ก เนี่ยด้วยความที่ธุรกิจของเราสองคนเนี่ยเหมือนกันนะคะบทบาทในการดำเนินโครงการเพื่อสังคมในการสร้างทักษะทางดิจิทัลสร้างสร้างทักษะอะไรที่เกี่ยวข้องกับการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเทคโนโลยีการสื่อสารในการดำรงชีวิตในการประกอบอาชีพเนี่ยมีเหมือนกันทั้งสองบริษัทนะคะและเราก็ยังจะดำเนินการต่อไปนะคะสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากการที่เราประเมินว่าธุรกิจของเราใน ที่เราทำอยู่เนี่ยทั้งโทรศัพท์มือถืออินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆเนี่ยมันสร้างผลกระทบอะไรให้กับผู้ใช้งานได้นะคะแล้วเราก็จะดูว่าเราเนี่ยสามารถช่วยอะไรให้กับผู้ใช้งานได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีโครงการเด็กทำกินที่ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะอย่างเช่นช่องทางการสื่อสารทางดิจิทัลทางออนไลน์ต่างๆโซเชียลมีเดียต่างๆแพลตฟอร์มที่ไว้ขายของเนี่ยเข้ามาต่อยอดให้กับผู้ใช้งานนะคะเผื่อที่จะได้อยากจะมีรายได้เสริมอยากจะขายของอยากจะสร้างรายได้อยากจะมีเงินออมพัฒนาอาชีพอะไรต่างๆควบคู่ไปกับอาชีพเพราะฉะนั้นอันนี้คือที่มาแล้วก็เป็นบทบาทที่เรานำโครงการเด็กทำกินเข้ามาสนับสนุนในโครงการนี้ค่ะ
สังคมนะคะก็คือบริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น มหาชนจำกัดนะคะ ซึ่ง นอกจากฝ่ายของภาคธุรกิจเราก็ยังมีฝ่ายของราชการนะคะนั่นก็คือกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดเชียงใหม่นะคะและสุดท้ายเนี่ยนะคะฝ่ายวิชาการต้องมาช่วยด้วย
ทาง True เองเนี่ยพอควบรวมกันแล้วเราก็ตั้งเป้าหมายนะคะว่าเราอยากจะสนับสนุนทักษะทางด้านดิจิทัลทางด้านเทคโนโลยีสื่อสารเทคโนโลยีไร้สายต่างๆเนี่ยให้กับกลุ่มเปราะบางและประชาชนเด็กเยาวชนนะคะ ผู้หญิงนะคะหรือว่าเป็นกลุ่มเปราะบางแบบใหม่ๆที่ที่เราอาจจะยังไม่เข้าถึงนะคะเราพยายามที่จะเข้าให้ถึงในทุกๆกลุ่มนะคะ True เองนะคะตั้งแต่เริ่มเนี่ยเราก็คือนำโครงการเน็ตทำกินเข้ามาสนับสนุนโครงการ DEEC นะคะซึ่งเป็นโอกาสที่ดีมากที่เปิดโอกาสให้ทาง True เองเนี่ยได้พบกับกลุ่ม segment ใหม่กลุ่มกลุ่มชาติพันธุ์นะคะโดยโครงการเน็ตทำกินเองเนี่ยจริงๆแล้วมีการดำเนินงานมาระยะหนึ่งแล้วในช่วงแรกของเน็ตทำกินเนี่ยเป็นช่วงที่เราให้เข้าถึงเทคโนโลยีก็คือ access นะคะตอนช่วงแรกๆเนี่ยน่าจะประมาณสิบปีก่อนเนี่ย access นะคะหรือว่าการเข้าถึงเทคโนโลยีการเข้าถึงโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนอะไรต่างๆเนี่ยยังไม่เยอะใช่ไหมคะตอนนั้นเนี่ยโครงการเน็ตทำกินก็เข้าไปผลักดันเรื่องนี้ให้กับทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้มี mobile device มีอะไรต่างๆนะคะจนมาถึงยุคกลางก็คือยุคยุคช่วงนี้ค่ะที่ทุกคนเข้าถึงแล้วทุกคนมีโทรศัพท์มือถือทุกคนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ไม่ยากแต่ว่าทำยังไงให้เกิดประโยชน์กับชีวิตประจำวันให้มากที่สุดนะคะอันนั้นอันนั้นก็คือคือเป้าหมายของเน็ตทำกิน
ทาง ดิซี ต้องบอกชื่อย่อ ดี ไอ ที ซี เราจะเรียกว่า ดิซี นะคะของแคมป์มชค่ะ รู้สึกดีใจมากที่ได้ร่วมโครงการนี้ เพราะว่าถือเป็นโอกาสอันดีที่เราได้ลงไปในพื้นที่ ในกลุ่มชาติพันธุ์ แม้ว่าของ ดิซี ได้รับผิดชอบในกลุ่ม tier สองนะคะ ก็คือกลุ่มที่เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งเตรียมความพร้อมการเป็นผู้ประกอบการ เพื่อเตรียมความพร้อมผลิตภัณฑ์ทั้งหมดไปสู่การตลาดออนไลน์หรือของกลุ่มเน็ตทำกินนะคะ เพราะฉะนั้นงานของแม่ๆแต่ละกลุ่มน้องๆแต่ละกลุ่มจึงยังคงอัตลักษณ์ของชาติพันธุ์ของตัวเองไว้
สวัสดีค่ะ ดิฉันจตุพร โรจนพานิช อธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ก่อนอื่นนะคะ อยากจะขอขอบคุณบริษัทแล้วก็ทีมที่ได้เข้ามาทำงานร่วมกันนะคะ ก็คือบริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชน องค์การ แพลน อินเตอร์เนชั่นแนล ประเทศไทย แล้วก็สุดท้ายค่ะ ศูนย์นวัตกรรมและการจัดเทคโนโลยีดิจิทัล ดิสซี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ที่ได้มาร่วมกันทำงานโครงการด้านพัฒนาผลิตภัณฑ์ชนเผ่า สู่ผู้ประกอบการ จากผลสำเร็จของการทำงานร่วมกันที่ผ่านมานะคะ จะเห็นได้ว่าราษฎรบนพื้นที่สูงที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ภาคเหนือ แล้วก็ภาคกลางของประเทศ ได้เกิดการพัฒนาการยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนบนพื้นที่สูง เพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่ายสินค้าทางออนไลน์ ช่วยเสริมรายได้และสร้างการรับรู้อัตลักษณ์ของราษฎรบนพื้นที่สูงในวงกว้าง ซึ่งก็สอดคล้องกับภารกิจของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ที่มุ่งเน้นในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรบนพื้นที่สูง โดยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนค่ะ
เป้าหมายของเราก็คือเราต้องการที่จะให้ทฤษฎีที่อยู่ในหนังสือในตำรานำไปใช้ได้ ก็คือ คงอัตลักษณ์ของชาติพันธุ์ไว้ ยังสืบทอดภูมิปัญญารุ่นปู่ย่าตายายมาสู่รุ่นของเยาวชน และสามารถที่จะออกแบบดีไซน์ เขาเรียกว่าการออกแบบสมัยใหม่ เอามาผนวกกัน โดยที่เราอ่ะมีหน้าที่เพียงแค่เป็นโคชชิ่งเป็นคนให้คำแนะนำ เป็นพี่เลี้ยง แต่ทุกอย่างต้องออกมาจากความคิด ออกมาจากการออกแบบไอเดียทุกอย่างออกมาจากทางชุมชน พอสินค้าออกมาเราจึงเห็นว่าผลผลิตที่เป็นผลลัพธ์โครงการที่เป็นสินค้าต้นแบบโปรโตไทป์ออกมาเนี่ยค่ะ รู้สึกว่าภูมิใจทั้งผู้สอนทั้งนักเรียน และได้รับคำตอบรับจาก ลูกค้ามากๆเลย
ค่ะจริงๆงานวันนี้ถือเป็นเรื่องดีนะคะ หลังจากที่เราได้ทำการส่งเสริมพัฒนาผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของเด็กและเยาวชนเนี่ยมันต้องมีพื้นที่ให้เขาได้จำหน่ายสินค้านะคะ และซึ่งวันนี้ก็ถือว่าได้รับความอนุเคราะห์จากห้างเซ็นทรัลนะคะเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะคะที่ได้ให้พื้นที่เปิดพื้นที่ด้านหลังก็จะเห็นได้ว่าซุ้มของน้องๆที่มาทำกิจกรรมนะคะ มาจัดบูธมาจัดจำหน่ายแล้ว แล้วก็ด้วยความที่อยู่ทางผ่านไปสนามบินนะคะ แล้วก็อยู่ในห้างที่เป็นย่านจอแจก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เหมาะสม แล้วก็สามารถนอกจากจะจำหน่ายสร้างรายได้แล้วยังประชาสัมพันธ์ให้กับผลิตภัณฑ์ที่เราได้ส่งเสริมด้วยค่ะ เรามีโครงการที่เราทำของเราอยู่แล้วในส่วนของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการโดยศูนย์พัฒนาราษฎรพื้นที่สูงนะคะ แต่ว่าด้วยความร่วมมือที่เรามาร่วมมือกันกับองค์กรแพลนเนี่ยนะคะ รวมถึงในทั้งของ ดี แท็ก ด้วยที่พัฒนาเยาวชนผู้ประกอบการ ซึ่งตัวนี้ทำให้ลักษณะของการพัฒนาหรือการทำผลิตภัณฑ์เนี่ยได้มืออาชีพเข้ามาช่วย แล้วก็ทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันน่าสนใจมากขึ้น รวมถึงได้ทั้งในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ ซึ่งบางทีเนี่ย หลาย ๆ รายการเลยราชการไม่สามารถซื้อได้นะคะ ก็กลายเป็นว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องดีที่มีเครือข่ายมาให้ความร่วมมือค่ะ จนมีผลิตภัณฑ์แล้วก็มีงานวันนี้เกิดขึ้นค่ะ